รวมหลากหลายวิธีสะเดาะเคราะห์ตามปฏิปทาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ข้าพเจ้าได้รวบรวมหลากหลายวิธีสะเดาะเคราะห์ตามแบบปฏิปทาพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงนำมาเผยแผ่แก่ผู้ที่ศรัทธาและผู้สนใจนำไปใช้และปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้อง หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเองได้เคยอธิบายเรื่องของเคราะห์กรรมไว้ว่า คำว่าเคราะห์กรรมเป็นวิธีเรียกของพราหมณ์ทางพระพุทธศาสนาเรียกว่ากฎของกรรม คณาจารย์ต่างๆเรียกไม่เหมือนกันแต่ผลมันเหมือนกันนั่นคือความทุกข์ถ้าอยากทราบว่าความทุกข์มาจากไหนก็จะเล่าให้ฟัง ประการแรกการป่วยไข้ไม่สบายทางร่างกายมาจากกรรมปาณาติบาตการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ประการที่สองความทุกข์เกิดจากไฟไหม้บ้าง ขโมยปล้นขโมยจี้ลมพัดให้บ้านพังน้ำท่วมมาจากโทษอทินนาทานการลักขโมยของเขาจากชาติก่อน ประการที่สามเคราะห์กรรมที่ทำให้คนใต้บังคับบัญชาดื้อด้านว่ายากสอนยากไม่เชื่อฟังมาจากโทษกาเมสุมิจฉาจารเจ้าชู้จัดในชาติก่อน ประการที่สี่เราพูดดีแต่คนอื่นไม่ชอบฟังไม่เชื่อฟังมาจากโทษมุสาวาทจากชาติก่อน ประการที่ห้าการเป็นโรคปวดหัวบ่อยๆหรือโรคประสาทก็ดีเป็นบ้าก็ดีเป็นโทษมาจากกฎของกรรมคือดื่มสุราเมรัยในชาติก่อนอันนี้เป็นหลักหยาบๆหลักใหญ่นะ อย่างคนตาบอดในสมัยชาติก่อนเขาทำบุญเห็นแล้วแกล้งทำเป็นไม่เห็นอย่างคนหูหนวกเขาทำบุญสุนทาน เขาฟังเทศน์ฟังธรรมเขาคุยกันด้วยความเคารพในธรรมเราแกล้งส่งเสียงกลบเกิดเป็นคนหูหนวกห้าร้อยชาติอย่างนี้เป็นต้น ก็รวมความว่าขึ้นชื่อว่าเคราะห์กรรม คือกฎของกรรมเก่าของเราในชาติก่อน คนทุกคนที่เกิดมานี้ ที่ไม่มีกรรมเก่า ที่กรรมไม่ดี ไม่มีนะ ไม่เคยทำบาปนี้ ไม่มี ทีนี้คำว่าสะเดาะเคราะห์ หมายความว่าทำให้เคราะห์หมด คำว่าสะเดาะเคราะห์ไม่มีศัพท์ในทางพระพุทธศาสนา เป็นศัพท์ของคณาจารย์ต่างๆ ในทางพระพุทธศาสนาไม่มี ในเมื่อไม่มี ทำไมวัดท่าซุงจึงบอกว่าสะเดาะเคราะห์ ก็เลยบอกว่าพูดตามเขา ทีนี้การทำคราวนี้ไม่ใช่สะเดาะเคราะห์ เป็นการสร้างความดี ความโชคดีให้เกิดขึ้น คือหมายความว่าทำบุญให้มีกำลังสูง คำว่าเคราะห์ คือบาป เราล้างไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าทำความดีให้มีกำลังสูงกว่า คำว่าเคราะห์จะเปรียบเทียบให้ฟัง เหมือนกับคนที่ยืนอยู่กลางแดดจัดๆ เวลานี้อยู่ในร่มมันก็ร้อน ถ้ายืนกลางแดดมันก็ร้อน ถ้าทำบุญน้อยๆ ก็เหมือนกับมีร่มเล็กๆ ไปกลางบังอยู่ มันก็เย็นไปหน่อยหนึ่ง ทำบุญที่มีอานิสงส์มากๆ ก็เหมือนกับมีคนเอาน้ำไปราด เวลานี้อยู่ในร่มมันก็ร้อน ถ้ายืนกลางแดดมันก็ร้อน ถ้าทำบุญน้อยๆ ก็เหมือนกับมีร่มเล็กๆ ไปกลางบังอยู่ มันก็เย็นไปหน่อยหนึ่ง ทำบุญที่มีอานิสงส์มากๆ ก็เหมือนกับมีคนเอาน้ำไปราดให้ ก็มีความเย็น ถ้าทำบุญที่มีกำลังสูงใหญ่ อย่างเราเจริญกรรมฐาน เหมือนกับเราแช่ในอ่างน้ำ ถึงเราจะอยู่กลางแจ้ง กลางแดด ความร้อนมันก็น้อยไป ข้อนี้ฉันใด การสะเดาะเคราะห์ก็เหมือนกัน การสะเดาะเคราะห์ไม่ได้ทำให้หมดไป ตัวอย่างในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ในครั้งหนึ่ง องค์สมเด็จพระบรมครูทรงเทศเรื่องกายคตานุสติกรรมฐานกับอสุภกรรมฐานสองอย่าง คำว่า กายคตานุสติกรรมฐาน หมายถึงการพิจารณาร่างกายของตนเอง อสุภกรรมฐาน ให้เห็นว่าร่างกายทุกคนเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกทั้งหมด พระหกสิบองค์เศษๆ ฟังแล้วพิจารณาตาม เกิดความสลดใจ เห็นว่าร่างกายของคนมีความสกปรกมาก มีความเบื่อหน่าย หลังจากเทศจบ องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงบอกว่า นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันจะเข้าไปอยู่ในถ้ำสิบห้าวัน ขณะที่อยู่ในถ้ำสิบห้าวัน ห้ามมิให้คนอื่นเข้าพบ นอกจากพระที่ส่งอาหาร บรรดาพระหกสิบองค์เศษๆเหล่านั้น เมื่อฟังเทศจบ ก็พิจารณาร่างกายว่ามันสกปรก มีความรังเกียจร่างกายมาก ท่านเปรียบเทียบบอกว่า เหมือนหนุ่มสาวที่อาบน้ำใหม่ๆ แต่งตัวสวยๆ และมีคนเอางูเน่ามาคล้องคอ หรือเอาสุนัขเน่ามาแบกที่บา หรือใส่ที่บา มีความรังเกียจขนาดนั้น ในที่สุดก็ฆ่าตัวตายเองบ้าง จ้างคนอื่นฆ่าบ้าง พอครบสิบห้าวัน พระพุทธเจ้าก็ออกจากถ้ำ ก็มีพระถามว่า การที่พระองค์ทรงเทศน์กายคตานุสติ อสุภกรรมฐานทั้งสองอย่าง ทรงทราบหรือไม่ว่า พระหกสิบองค์เศษๆจะฆ่าตัวตาย หรือจ้างคนอื่นฆ่าตัวตาย พระพุทธเจ้าบอกว่าทราบ ในเมื่อทรงทราบ พระก็ถามว่าทำไมจึงเทศว่าเขาจะฆ่าตัวตาย พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า ขึ้นชื่อกฎของกรรม ไม่มีใครหนีพ้น จะเทศอย่างนั้น หรือไม่เทศก็ตาม เขาก็ต้องฆ่าตัวตาย หรือจ้างคนอื่นฆ่าตัวตาย เพราะกฎของกรรมเดิม กรรมเดิมที่พระพวกนี้ เคยเป็นพรานฆ่าเนื้อ ฆ่าสัตว์มาก่อน มันติดตามมาทัน เขาต้องตายแบบนั้น ฉะนั้นก่อนจะตาย ตถาคตจึงเทศน์ กายคตานุสติกรรมฐาน อสุภกรรมฐาน สองอย่างรวมกัน ให้เขาพิจารณา เบื่อในร่างกาย ในเมื่อเขาตาย เขาไปนิพพานไม่ดีกว่าหรือ และนี่เป็นคำอธิบาย เรื่องเคราะห์กรรม ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้เคยเมตตาสั่งสอนไว้ การสะเดาะเคราะห์ตามปฏิปทาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้น มีด้วยกันหกแบบ คือ วิธีที่หนึ่ง เข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ด้วยตัวเองที่วัด ท่านสามารถเข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ตามแบบปฏิปทาพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงได้มากมายหลายวัดและหลายครั้งต่อปี ตัวอย่างเช่น หนึ่ง วัดท่าซุงได้จัดพิธีสะเดาะเคราะห์เป็นประจำในทุกปี ในวันสำคัญต่างๆ เช่น ในช่วงเทศกาลสงกรานต์และวันวิสาขบูชาของทุกปี สอง วัดท่าขนุน มีพิธีบังสกุลอัฐิ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษ และสะเดาะเคราะห์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี สาม วัดเขาวง วัดถ้ำนารายณ์ มีพิธีสะเดาะเคราะห์ในงานส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเป็นต้น ท่านสามารถติดตามข่าวสารงานพิธีต่างๆ ได้จากลิงก์เว็บไซต์ของวัดได้โดยตรง ท่านสามารถเข้าดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้นะคะ วิธีที่สอง วิธีการบรรเทาเคราะห์แบบง่ายๆ ถวายดอกมะลิใส่ขันน้ำใส บูชาพระแล้วอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร สำหรับท่านที่ไปทำบุญใหญ่ๆมา กลับจากงานบุญนั้นๆแล้ว ให้ทำตามหลวงพ่อแนะนำ หลังจากทำพิธีสะเดาะเคราะห์จากทางวัดแล้ว องค์หลวงพ่อได้แนะนำวิธีเสริมสะเดาะเคราะห์ให้ด้วยการกลับไปบ้านให้เอาดอกมะลิใส่ขันน้ำใสๆ แล้วก็ตั้งไว้ที่หน้าบูชาพระ แล้วก็บูชาพระ เมื่อบูชาพระเสร็จ ท่านบอกว่า ให้อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็เอาน้ำนั้นไปรดที่โคนต้นโพ ถ้าใกล้บ้านมีต้นโพ หรือใกล้วัดมีต้นโพ ถ้าไม่มีต้นโพ ให้เอาไปเทที่กลางแม่น้ำ หรือให้ไปเทที่โคนต้นไม้ใหญ่ที่มีแก่นก็แล้วกัน เพราะต้นไม้ใหญ่ทุกต้นมีแก่น มีรุกขเทวดา ท่านบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ เคราะห์ของท่านจะบรรเทาลงมาก คำว่าเคราะห์จะให้หมดน่ะไม่ได้ มันเป็นบาป บาปเก่าสิ้นไป บาปใหม่ก็มีมา ตอนที่อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ที่บอกให้เอาดอกมะลิใส่น้ำใสบูชาพระพุทธรูป ตอนนี้แหละ บรรดาเจ้ากรรมนายเวรบอกว่าสดชื่นเหลือเกินครับ ผมเยือกเย็นและสดชื่นมาก อย่างนี้สลัดง่าย หมายความว่าเขาไม่เกาะง่ายนะ วิธีที่สาม หากคุณกำลังเจอกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัด ต้องลองสวดพระคาถาหนีเคราะห์กรรม ซึ่งเป็นบทสวดมงคลที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยมอบไว้ให้กับหลวงพ่อมนัสเมื่อสามสิบกว่าปีก่อน และปัจจุบันมีการแจกจ่ายให้สวดกันเป็นสาธารณะ เพื่อหนีเคราะห์กรรม ขจัดอุปสรรคให้เบาบาง และล้างสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้สิ้นไป คาถาบารมีสามสิบทัศแบบย่อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปาระมิตาติงสา อิติสัพพัญญูมาคตา อิติโพธิมะนุปปัตโต อิติปิโสจะเตนะโม คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ พุทธมะอะอุ ทุกขังอนัตตา สัมปจิตฉามิ ว่าสามจบ แล้วนึกถึงพระ อธิษฐานว่า ขอเคราะห์กรรมทั้งหลาย จงอย่าตามเราทัน ทำเป็นน้ำมนต์อาบด้วยก็ได้ แล้วก็อธิษฐานเหมือนกัน ต่อด้วยว่า ขอความเป็นอัปมงคลทั้งหลาย จงถูกล้างหายไป วิธีที่สี่ แก้ดวงเรา แก้ดวงเมือง ด้วยการสวดคาถาเงินล้าน อย่างน้อยวันละสามสิบจบ ขณะนี้ ดวงประเทศชาติกำลังแย่ หลวงพ่อมีวิธีแก้ไขตามพระพุทธศาสนา อย่างเช่น การสะเดาะเคราะห์ใหญ่จะช่วยชาติได้หรือไม่ ลูกๆจะได้ช่วยประเทศชาติในด้านใดบ้างเจ้าคะ มันของไม่ยากเลยนะ ให้เอาดวงของประเทศมา ถ้าเอาอะไรผูกไว้ ฉันจะช่วยแก้ออกให้ ดวงประเทศชาติเป็นอย่างไรนะ ฉันไม่เคยรู้เขาเลย เป็นดวงเมืองหรือเปล่าครับ ดวงเมืองหรือดวงกรุงเทพ มันมีสองดวงนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ดวงมันเป็นวิชาของโหร ถ้าตามพระพุทธศาสนา เขาเรียกว่ากฎของกรรม อย่างนี้ถูกกว่านะ กฎของกรรมนี่เราแก้กันไม่ได้ สมมุติว่าสีมันเข้ม เราก็พยายามเอาสีหนึ่งเข้ามาผสมให้มันจาง สีมันไม่จาง แต่สีอื่นมันทับ นั่นคือกฎของกรรมที่ทำให้คนลำบาก คือบาปในชาติก่อน เราก็สร้างบุญให้มันเยอะ การสร้างบุญให้มันเยอะ ไม่ใช่ต้องใช้เงินเยอะ การใช้เงินเยอะ บางทีกุศลก็ไม่มาก ไม่แน่นะ อย่างพวกที่เจริญกรรมฐาน บูชาพระสวดมนต์ จิตก็สะอาดขึ้น ทำอย่างนี้เรื่อยๆไปก็แล้วกัน วิธีแก้อีกวิธีหนึ่ง ที่ท่านย่าบอกไว้ คือ ให้ว่าคาถาเงินล้านด้วยความตั้งใจ อย่างน้อยวันละสามสิบจบ ไม่ต้องจบครั้งเดียวนะ หลายครั้ง ภายในวันเดียวนะ อย่างนี้จะแก้ความฝืดเคืองได้ ค่อยๆแก้ แล้วก็ไม่ต้องไปแก้ดวงเมือง แก้ดวงของเราก็แล้วกัน ใช่ไหม ถ้าดวงของเราดีทั้งหมด เมืองของเราก็ดีด้วย คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นอีกหนึ่งคาถาที่คนไทยจำนวนมากนิยมสวดภาวนากัน เนื่องจากเชื่อว่าเป็นคาถาของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ที่ช่วยเสริมสิริมงคลด้านการเงิน เรียกทรัพย์ ทำมาค้าขายขึ้น โดยการสวดคาถาเงินล้าน ปลดทรัพย์ ก็เปรียบเสมือนการเสริมขวัญและกำลังใจในการประกอบอาชีพสุจริตนั่นเอง วิธีที่ห้า ไถ่ชีวิตสัตว์ ปล่อยสัตว์ที่จะถูกฆ่า ช่วยลดอุปฆาตกรรม ทำให้อายุยืน ตามวิถีโบราณอาจารย์ท่านสอนไว้อย่างนี้นะว่า วิธีต่ออายุใหญ่ คือถึงปีหนึ่ง ถ้าเป็นวันเกิด หรือเป็นวันสำคัญของเรา วันไหนก็ได้ ทำกับข้าว ทำอาหารพิเศษ ตามที่เราพอใจ เท่าที่ทุนจะพึงมี จัดการใส่บาตร แก่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา แล้วก็ถ้าหากว่ามีเงิน ก็สร้างพระพุทธรูปสักองค์ พระพุทธรูปนี้จะเป็นพระดินเหนียวก็ได้ พระปูนซีเมนต์ก็ได้ เป็นปูนพลาสเตอร์ก็ได้ หรือพระโลหะก็ได้ไม่จำกัด เพราะเป็นรูปพระแล้ว มีอานิสงส์เสมอกัน แต่ต้องมีหน้าตักไม่น้อยกว่าสี่นิ้ว ถวายให้เป็นสมบัติของสงฆ์ หลังจากนั้นก็เอาสัตว์ที่จะพึงถูกฆ่าตาย อย่างที่เขานำเอามาขายเพื่อแกง หรือที่เขาทอดแหสุ่มปลาได้ ถ้ามีสตางค์ก็ไปซื้อเขาสักตัวสองตัว ตามกำลังแล้วปล่อยไป และก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและเทวดาที่ปกปักรักษาชีวิตเรา ท่านบอกว่าถ้าทำอย่างนี้เป็นนิจ คำว่าอุปฆาตกรรม คือกรรมที่เข้ามาริดรอนก่อนอายุไขก็ดี และอาการมรณะที่จะตายก่อนอายุไขก็ดี จะไม่มีสำหรับผู้ที่ทำแบบนี้ แต่ทว่าถ้ากรรมอย่างนี้เข้ามาถึง แค่ป่วยไม่มาก ก็เป็นของธรรมดา วิธีที่หก ร่วมเป็นเจ้าภาพบวชเณร การสะเดาะเคราะห์ที่มีอานิสงส์พิเศษ ลงนรกไม่ได้ บรรดาท่านพุทธบริษัท มีอานิสงส์พิเศษ เพราะว่าเมื่อตอนที่แล้วมา ขณะบวชเณร สะเดาะเคราะห์ วันที่สอง ท่านลุงทั้งสองมา ท่านบอกว่า บุคคลที่ทำบุญ สะเดาะเคราะห์แบบนี้ นั่นก็หมายความว่า ต้องมีการบวชเณร ร้อยองค์เศษขึ้นไป ถ้าทำติดต่อกันถึงสามปี ท่านผู้นั้น ชื่อของท่านจะไม่อยู่ในบัญชีนรก ก็จะถูกขีดเส้นใต้ด้วยสีน้ำเงิน นั่นก็หมายความว่า ถ้าขีดเส้นใต้ด้วยสีน้ำเงิน ท่านบอกว่า คนที่ทำบุญแบบนี้จะมีอานิสงส์มาก มีกำลังบุญสูง คือ หนึ่ง ถวายสังฆทานด้วย สอง รักษาศีลด้วย สาม เจริญภาวนาด้วย เพื่อโลกไม่ช้ำ ธรรมไม่เสีย สงเคราะห์นักเรียนด้วย เป็นปัญญาบารมี สงเคราะห์นักเรียนนี่ เป็นปัญญาบารมี และประการที่ สี่ บวชเณร และบวชชี ในพระพุทธศาสนา ท่านบอกว่า อานิสงส์บวชเณรหนึ่งองค์ บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่ออกสตางค์บวชเณร จะได้คนละหนึ่งกับ บวชเณรหนึ่งองค์ มีอานิสงส์ได้อยู่บนสวรรค์ หรือพรหมโลก คนละหนึ่งกับ ถ้าหนึ่งร้อยองค์ ก็หนึ่งร้อยกับ ถ้าหนึ่งร้อยองค์กว่า ก็หนึ่งร้อยกว่ากับ ถ้าทำอย่างนี้สามปี สมมุติเอาแค่ ปีละหนึ่งร้อยองค์ ท่านจะมีอานิสงส์อยู่บนสวรรค์ หรือพรหมโลก คนละสามร้อยกับ ท่านบอกว่า คนที่มีกำลังสูง แบบนี้จะปล่อยให้ลงนรกก่อนไม่ได้ ถ้าบาปที่ทำมาแล้ว ไม่เป็นอนันตริยกรรม คำว่าอนันตริยกรรม หมายถึงว่ากรรมหนัก คือ หนึ่ง ฆ่าพ่อ สอง ฆ่าแม่ สาม ฆ่าพระอรหันต์ สี่ ทำร้ายพระพุทธเจ้า ให้ห่อพระโลหิต ห้า ทำสงฆ์ให้แตกแยก ถ้ามีโทษสี่อย่างนี้ช่วยไม่ได้ ถ้าโทษสี่อย่างนี้ไม่มี ถ้าบาปอย่างอื่นจะมากเท่าไรก็ตามที ท่านบอกว่าเวลาจะตาย เทวดาต้องประคอง คำว่าเทวดาประคอง ก็หมายความว่าให้ขึ้นสวรรค์ก่อน เวลาจะตาย เทวดาจะแทรกบาปเข้าไป กันบาปออกไปข้างนอก ท่านจะเห็นภาพเทวดา เห็นภาพพรหม หรือว่าเห็นภาพพระ อย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อเห็นเทวดาก็ดี เห็นพรหมก็ดี เห็นพระก็ดี ทุกคนจะไปนรกไม่ได้ จะไปสวรรค์
สำหรับวันนี้ก็ขอจบเรื่องการสะเดาะเคราะห์ตามแนวทางของพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ท่านได้เมตตาสอนสั่งไว้ กราบขอบพระคุณท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านค่ะ